สุขีมั่นเสมอมันคือเก่า อย่าสิเพแตกม้างคือน้ำถืกข้าวเหนียวพี่น้องจ๋า ฮักกันแพงกันไว้ดีกว่าซังกันเนาะจ้ะ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งค่ะ ว่ามื้อนี้เฮ็ดกับข้าวแล้วแล้วสิไปขายไสแหน่เนาะค่ะ นี่ก็คือโรงเรียนเนาะค่ะ น้องสาวหล้าพรทิพย์ก็สิพาแฟนเข้าไปขายของในโรงเรียนเนาะค่ะ จันทร์ถึงศุกร์ก็คือขายของอยู่ในนี่ล่ะค่ะ พอมาถึงจุดนี้ค่ะ นี่ก็คือเจ้าปู่วังหลวงเนาะค่ะ เจ้าปู่วังหลวงเป็นเจ้าปู่ตำบลเนาะค่ะ พอมาฮอดหลังโรงอาหาร อ้ายลาวก็สิลงมาขนของเนาะค่ะ ขนของไปที่ล็อกร้านของลาวเองเนาะค่ะ หลังจากที่ขนของย่างเข้ามาเนาะค่ะ มันก็จะมีเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะ นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวของอ้ายสมศักดิ์ ก็คือแฟนหรือสามีของพรทิพย์พาเพลินนั่นเองเนาะค่ะ ลาวก็จะลงมือทำโดยลาวเองเลยเนาะค่ะ แบบมาเรียงจัดแบบถ้วยแบบนี้ล่ะค่ะ รอนักเรียนเพิ่นมาเนาะค่ะ หลังจากที่เฮาเรียงเสร็จทางนี้แล้ว ก็จะไปเบิ่งร้านกับข้าวกับน้ำทางฝั่งทางพุ้นเนาะค่ะ นี่ก็คือร้านค้าของพรทิพย์พาเพลินเนาะค่ะ ร้านกับข้าวกับน้ำเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดมื้อนี้ก็เฮ็ดหลากหลายอย่างมาให้เด็กน้อยตามใจที่เขาสั่งเนาะค่ะ เฮาก็จะมาเรียงจานจัดจานไว้แบบนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเด็กน้อยก็มาเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นการมีแบบไก่ป๊อบ ขนมนมเนยหลายอย่างหลายแนวค่ะเนาะ พอเฮาเฮ็ดนี่เสร็จแล้ว พูดคุยแล้วเด็กน้อยมา เฮาก็จะออกไปพูดคุยกับเด็กน้อยแหน่เนาะค่ะ นี่ก็คือมีเด็กน้อยส่วนหนึ่งเนาะค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็กินไปแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ เฮาก็จะมาเรียงจานแบบนี้ล่ะค่ะ แล้วก็เฮาจะมาเก็บทักทายกันกับเด็กน้อยแหน่เนาะค่ะ เด็กน้อยเป็นคุยสนุก นัวหัวม่วนเป็นกันเองเนาะค่ะ ก็ย่างแบบทักทายกันกับน้องๆเพิ่น หลังจากนั้นก็จะมีหน้าที่เฮาก็คือด้านหลังเลยค่ะ ด้านหลังเฮามีหยัง นี่ล่ะค่ะ ไผว่าเงินหาง่ายพี่น้อง กว่าสิได้มาแต่ละบาทเนาะจ้ะ ค่อยเฮ็ดไปค่อยสร้างไปเนาะค่ะ บ่มีดอกค่ะผลสำเร็จอันใดที่บ่สร้าง หลังจากนั้นพอหลังจากกลับมาจากโรงเรียนปุ๊บ เฮาจะมาเฮ็ดคอนเทนต์กันค่ะ คอนเทนต์กันเวลา 5 โมงแลงคือเก่าล่ะพี่น้อง รอลูกชายมากลับมาถ่ายคลิปก็จะมีแบบนี้ล่ะค่ะ เป็นตัวอย่างเป็นแบบมาให้พี่น้องได้รับชมบางส่วนบางอย่างเนาะค่ะ อันใดบ่ถูกบ่ควรก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะคะ ก็ขอฝากช่องของพรทิพย์พาเพลินไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกผู้ทุกคนแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้ก็มีความสนุกสนานมามอบให้เพียงแค่นี้ มื้อหน้าฟ้าใหม่เจอกันค่ะ